รายการครัวนรกในวันนี้เราจะมาทำ
มึงตายแน่ไอ้สัส
แป๊บนึงนะขอลองคิดก่อน
อ๋อไอ้สัสมึงตีกูทำไมมึงตีกูทำไมมึงตีกูทำไม มึงตีกูทำไม
จะมาทำ
มึงตีกูทำไมมึงตีกูทำไม
ข้าวผัดล่องหน ขั้นแรกไปหาไข่ล่องหนมา นี่ เป็นไข่ล่องหนลูกใหญ่ แล้วก็ ใส่เข้าไปในนี้
จะลืมเหี้ยอะไรกูไม่เล่นไอ้สัส
ยังไม่ต้องใส่ดีกว่าเอาถ้วยมากัน นี่ถ้วยปลา ตอกตอก มันเอาไว้ใส่น้ำจิ้มเดี๋ยวเอามาใส่ไข่ แล้วก็ตีไข่
เรียบร้อย
นี่ตีไข่ตีไข่ เมนูเนี่ยมันหายากนะไอ้ข้าวผัดล่องหนเนี่ยมันต้อง
ไอ้ฟิวแม่งเกินมาแคร์
ใช้ความพยายามสูงในการทำข้าวผัดล่องหน เสร็จละ
ไอ้แม่งจะแบก
อุ้ยเสียง ขั้นแรกก็ต้องเอาข้าวมาก่อนเอาจานมาก่อน
ไอ้ฟิวมันยังอยู่
เอาจานมาใส่ข้าว ถ้าพีมันหายไปไหนวะ
เอากดดิ
นี่เอาใหม่แล้วกัน เนี่ยเป็นข้าวล่องหนนะนี่ ปัดไอร้อนหน่อยมันร้อนเกิน แล้วเราก็จะวาง
มึงเตะมันออกแล้วเชิญเข้ามาแล้วรีบกดเลย
ไว้ตรงไหนดีวะไว้ตรงกระโถนแล้วกัน
เออ
ไว้ตรงกระโถนแล้วทำอะไรต่อ เปิดเตาแก๊ส
เชิญมันเข้ามาแล้วรีบกดเลย ไอ้เหี้ย
เอาข้าวใส่ลงไป
ไอ้สัตว์กูอยู่กับมัน เฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยนนท์ไม่เล่นจริงด้วยไอ้สัตว์ ไม่รู้อ่ะน่าจะได้ยินเดี๋ยวกูไม่บอก
หันมาตรงนี้
ให้มันเข้าสายนะไอ้เหี้ยมันไม่
แล้วไข่ใส่ลงไป
มาถึงเนี่ย เดี๋ยวกูบอก
ใส่วัตถุดิบ ใส่อะไรดีอ้าวแต่ทำข้าวผัดแต่ลืมใส่น้ำมัน โอ้ น้ำมัน ปิดเลย จะได้ไม่หกจริง นี่ ใส่น้ำมันแล้ว อุ้ยมือเปื้อน
กูไม่อยากรู้กูไม่อยากรู้ ไอ้เหี้ยมันเข้าสายมาไม่
มาแล้วก็ คนต่อ ใส่เครื่องปรุง ที่จุดแก๊สแบบพิฆาตการเลย ว่าต้องจุดแก๊สด้วยซ้ำไฟมันก็ติดอยู่แล้ว ว่าสามารถใช้พลังเวทได้ น้ำตาลปี๊บเอามาทำไม
กูยังไม่เห็นได้ทำอะไรมันเลยไอ้เหี้ย
ข้าวผัดมันต้องใส่ เกลือ ใส่เกลือใส่เกลือ เกลือ เกลือหรือผงชูรสวะ นะ
หืม
ผมเกือบร่วง ผัด จะ จะจะตุตุจะจะตุจะจะกตุตุจะตุจะจะตุตุจะตุจะตุตุจะตุจะจะตุตุจะ
ยา
โอเค
ล็อกไอ้ล็อก
เรียบร้อย ใส่จาน
เฮ้ยพี่ใจเย็น ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยมันไม่ยอมเข้าสายมันตายเลยไอ้เหี้ย
นี่ ครับตักใส่ตักใส่ แล้วก็เก็บ
โอ้ยเหี้ยกูกลับเลยไอ้สัส
เสร็จแล้วเมนูข้าวผัดล่องหน
พี่มึงตีกูตีกูเหี้ยแม่งมึงปลาป่ากูไม่ช่วยกู มันอยู่ป่ามันอยู่ป่ามันอยู่ป่า
จะมาลองกินกัน
มันมาเลนกลางแล้วมาเลนกลางแล้วโดนตี
อร่อยว่ะ เค็มกำลังดี เมื่อกี้ยังบอกผมกำลังจะร่วงอยู่เลย
ไอ้ฟิวมึงไปดิมึงไปดิ
มีเศษไข่ล่องหนเข้าไปด้วยอ่ะ
เรียบร้อย มาสู้กู มันบอกไก่กูอย่างเดียว บอกมันเข้าสายมาบอกมัน
เสร็จละอาจารย์ไปล้าง เฮ้ย